โอเคครับ พบกับผมคานซุดตัวร้ายแห่งวงการฟุตบอลอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้ คานซุดก็ขอเกริ่น story ของเมื่อคืนก่อนละกัน เมื่อคืนนี้คานซุดให้ทีเด็ดแมนยูไปนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับทุกคน วงการฟุตบอลแม่งเล่นไอ้คานอีกแล้ว โอ้โห แมนยูแพ้คาบ้าน 0-1 นะทุกคน โอ้โห วันนี้ไอ้คานก็จะขอแก้ตัวนะทุกคน ไอ้คานขอแก้ตัวไปที่ ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ เป็นคู่ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเปแอสเช ดอร์ทมุนด์อันดับ 5 ของบุนเดสลีกาส่วนเปแอสเชอันดับ 1 ลีกเอิง เตะที่สนามซิกแนลอิดูนาปาร์คเวลาตี 3นะ ปารีสต่อครึ่งลูกนะทุกคน ผลงานการพบกันของทั้งสองทีม เปแอสเชชนะดอร์ทมุนด์ 2-0 แล้วก็ นัดแรกเปแอสเชชนะดอร์ทมุนด์ 2-0 นะทุกคน ส่วนฟอร์ม 5 นัดหลังสุดก็ ของดอร์ทมุนด์ก็ชนะเอซีมิลาน 3-1 ชนะนิวคาสเซิล 2-0 ชนะนิวคาสเซิล 1-0 เสมอเอซีมิลาน 0-0 และแพ้ปารีส 0-2 ส่วนเปแอสเชนั้น ผลงาน 5 นัดหลังสุดก็มีเสมอนิวคาสเซิล 1-1 แพ้เอซีมิลาน 1-2 ชนะเอซีมิลาน 3-0 แพ้นิวคาสเซิล 1-4 แล้วก็ชนะดอร์ทมุนด์ 2-0 นะทุกคน ทัศนะที่ไอคานจะให้วันนี้เจ้าถิ่นดอร์ทมุนด์ทีมจ่าฝูงของกลุ่ม F เกมวันนี้พวกเขาเปิดบ้านดวลกับทีมดังของฝรั่งเศสอย่างเปแอสเชซึ่งเป็นรองจ่าฝูงของตาราง เกมนี้เป็นศึกชี้ชะตาว่าใครจะได้ผ่านเข้ารอบต่อไปในฐานะแชมป์กลุ่มนะ เรทราคาเปิดออกมาที่ทีมเยือนเป็นฝ่ายบุกมาต่อครึ่งลูก แนะนำว่าให้อยู่รองเจ้าบ้านดีกว่า เพราะถ้าหากเกมนี้ดอร์ทมุนด์ไม่แพ้พวกเขาจะการันตีแชมป์กลุ่มทันที ซึ่งพวกเขาได้เปรียบมากๆ เพราะเล่นในบ้านแถมเปแอสเชตัวเจ็บเยอะอีกนะ ดูทรงเกมนี้น่าจะออกมาสูสีและมองว่าทัพเสือเหลือง สู้ตายแน่นอนไม่น่าแพ้ฉะนั้นอยู่รองมีโอกาสรับทรัพย์มากกว่านะทุกคน ฟันธงรองดอร์ทมุนด์ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะทุกคน